วันนี้มาแจกโปรเกม Stick War Legacy โปรตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเพชรไม่จำกัดแล้วก็ปลดล็อกทุกอย่างเลยนะครับ
นี่นี่เลยนะครับ ผมก็สามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะซื้ออะไรนะครับ ผมเนี่ยซื้อมาเลยละกันนะครับ ผมนี่ครับจัดมาเลยแบบจัดหนักจัดเต็มเลยเพื่อนๆเห็น
กดซื้อมารัวๆได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเงินเราจะหมดครับ ไม่หมดอยู่แล้วเนี่ยซื้อมาเลย นะ จัดไปเลยเราซื้อได้ทุกอย่างเลยทุกคนเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
เห็นไหมพี่กดจนมือเมื่อยหมดแล้วเนี่ยจนมือจะหักแล้วเนี่ยข้อมือจะหักแล้วเนี่ยยังซื้อได้นะทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยกดจนข้อมือพี่หักเลยเนี่ยเงินก็ไม่ลดนะเนี่ยเห็นไหม
คาถานี่คืออะไรทุกคนไม่รู้แต่ที่เรารู้พี่ซื้อมาก่อนแล้วแหละถัดมาเลยนะ ผมเห็นว่าเพชรไม่ลดเลยนะ อือหือโคตรดีนะ
ซื้อมาเลยนะ ผมซื้อมารัวๆเลยครับ นี่เห็นไหมซื้อได้ทุกอย่างเลยนะครับ เราไปเล่นเลยดีกว่านะ ผมไปยากมากนะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาร์ ไน ก็เล่นได้ตามปกติเลยครับ เห็นไหมโอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วทุกคนอ่ะก็ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในล่างใต้คลิปพี่ไปก่อนแล้วกันนะผมบ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ